สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการบ้านดีสร้างได้ รายการที่จะทำให้เรื่องบ้านเป็นเรื่องง่ายค่ะ วันนี้ทุกท่านนะคะ อยู่กับปุ้ยพิชยภักดิ์สามชูศรี Living Experience Designer ประจำการอยู่ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ นอกจากจะติดตามผ่าน Facebook SCG Home Experience แล้ว ยังมีช่องทาง YouTube Instagram และ Twitter ให้คอยติดตามเพื่อดูสาระดีๆ เรื่องบ้านเพิ่มเติมได้อีกค่ะ หลาย ๆ ท่านที่ให้ความสนใจทางด้าน IT หรือ Gadget คงเคยได้ยินคำว่าสมาร์ทโฮมกันมาบ้างแล้ว แต่เคยสงสัยไหมคะสมาร์ทโฮมคืออะไรสมาร์ทโฮมคือระบบบ้านอัจฉริยะที่เป็นการทำงานควบคู่กันระหว่างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ทำให้เราสามารถควบคุมบ้านได้ทั้งภายในและภายนอก โดยมีจุดประสงค์ก็คือทำให้เรามีชีวิตที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสมาร์ทโฮมไม่ได้เป็นเพียงกระแส แต่มีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตข้อมูลจาก EIC นะคะ พบว่ากว่า 77%ของผู้บริโภคยุคใหม่ที่หาที่อยู่อาศัย ต้องการให้มีระบบเตือนภัยอัจฉริยะภายในบ้านค่ะ เหตุผล 3 ข้อสำคัญนะคะ ที่เราควรเปลี่ยนบ้านเป็นสมาร์ทโฮมก็คือ ข้อ 1 ประโยชน์ด้านความปลอดภัย เช่น การควบคุมประตูรั้ว ประตูบ้าน หรือกล้องวงจรปิดผ่านสมาร์ทโฟน เราสามารถเช็คได้ว่าใครมาทำอะไรที่บ้านเราในขณะที่เราไม่อยู่บ้านหรือเปล่า หรือระบบตรวจจับควันที่จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังเจ้าของบ้าน เมื่อตรวจพบกลุ่มควันภายในบ้าน ข้อ 2 ความสะดวกสบายสมาร์ทโฮมสามารถทำให้เราควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านเพียงปลายนิ้วผ่านสมาร์ทโฟน ให้ทุกท่านลองนึกภาพตามปุ้ยนะคะ ในขณะที่ฝนตกจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะเปิดประตูรั้วบ้านผ่านสมาร์ทโฟน โดยที่เราไม่ต้องลงไปเปียกฝน ข้อ 3 ประหยัดพลังงาน ปัญหาลืมปิดไฟลืมปิดแอร์ที่จะทำให้ค่าไฟแพงจะหมดไปนะคะ ถ้าทุกคนใช้สมาร์ทโฮมหากเราอยู่นอกบ้านแล้วเราลืมปิดไฟลืมปิดแอร์หรือลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เราจะสามารถควบคุมหรือว่าสั่งปิดได้ผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าสมาร์ทโฮมมีประโยชน์มากแค่ไหน ถ้าเจ้าของบ้านท่านไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฮมสามารถนำมาแชร์ปุ้ยได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการบ้านดีสร้างได้ก็หมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดมีคำถาม ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่ inbox หรือว่านัดหมายปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญผ่านทางออนไลน์ หรือไปปรึกษาที่หน้าร้าน SCG Home ทั่วประเทศได้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระดีๆ เพื่อตอบโจทย์บ้านดีสร้างได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ Twitter สำหรับวันนี้ปุ้ยพิชยาภักดิ์สามชูศรีต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ